สุ่มปกคุมไว้มือหนึ่งโอ้ยจ้า
สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง
ข้าวข้าวบัวนะ
เออ จ้าเดินไว้อีก
เจ้าก็หากระสอบติแล้วก็เอาก้อนดินปกไว้ทางขอบมัน
เรียกว่าเรียกว่าเขาประทันได้ปลูกนะใส่ผ้าเปียกแล้วอบไว้
อืม
คืนหนึ่งห้าเดินไว้ยังคาโจะเลย
อบผักไว้เด้ อบไปแล้วจะมาปลูก
บ่บ่พอลูกบ่ ตะตังลางนี่นี่เห็นบ่ตะตังลาง
เบ่าจอนปลูกผักที่เป็นจังไดเด้บ่เคยเห็นเบ่าจอนปลูกผักเพื่อ
อะไรส่งอีกกี้
ป้อไผได้ถือมา <laughs> อ่าเทียมทับตีนได้ลูกคอยใช้
ได้ดิ สวัสดีด้วยพี่น้อง
คอยใช้สบายดีจ้าปะลุง เดือดช่องหน้าเพิ่น โอ้โห มิวกี้มิวกี้มาพี่ ไปดีเทียมทับตีนให้มิวกี้มาพี่
ใช่เข้านะอะไร
ใส่
นี่นี่นี่
เข้าแหละมันไม่ช่องกึกปึ่งมันก็เข้าแล้วนี่นี่กึกปึ่ง
ตายรอบกบเตยนี่
มันเขี่ยเฮ้ยเจ้าก็หาอัดให้คอยดีๆนะกว่า
เรียนนะฮะ
มันเขี่ยแล้วก็หากมันโผล่ขึ้นมาเด้ นี่มันหูกปึ่งอยู่ว่าเข้ามันไปใช่ไหมนี่หันช่องว่าง
เอาในถมมาเดี๋ยวเนี่ยถม
มันได้ขวัดอันนี้ฮะกกไปเตยสิตายว่าเป็นหยังดอก มันขวัดหากมันฟูขึ้นมาเอาขี้ฝุ่นใส่เอาขี้งัวใส่มันก็ขวัด ฮะเดี๋ยวเฮ้ย อัดให้แน่หูในหันฮะบ่ให้มันเข้าได้ไก่ ในนี่มันบ่มีอันขังมีอันขังปลูกซะนี่ ก้นขี้หมิ่นออก
ใส่ถุงตัวมาอีกแล้ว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 
พรวนดิน พรวนดินปลูกซะนี่
เด็กที่เอ้ยโอ้ยบดไว้ดีนี่ละ
ก้นขี้หมิ่นออกทางล่าง ย้ำน่ะจังยานางมันหนาวค่ะนางมันสิเปียกค่ะจังเลยจังอาบ อย่าไปลิ้นน้ำเสื้อเปียกคันเปลี่ยนให้ลายสุดแล้วมันนี่ค่ะเสื้อแขนยาวเท่าได้โตแล้วมันนี่นะ
ปล่อยขึ้นไป
ยาลูกยา ปลามันรีไปเลย
เอาเกิดลูกกูเหยียบ
รีไปเลยปลาค่ะ
อ่ะใส่ทงไว้ไหน
เอามา มาเห่าไปวะ กำลังกินมักยมได้สองสามหน่วยแล่นมันน้ำเซากี้ป้าถ้วยมักยม
นอนเพื่อนลูกคำคำจังนอนบัดเดียวบนรุนอะไรนี่เหรอ
ยาลูกยาป้าป้าป้าลูกป้า เบิดบัดนี้แล้วเอาไปเปิดใช้ห้องน้ำแล้วมัน ห้องน้ำยังไม่ได้เปิดจอบใช่เลย
ปลุกปลุก
น้ำกับมันน้อยลงเลยได้เพราะน้ำ
ปลุกตัวใหญ่แต่หัว
ปลาดุก ยาแล้วมัน
ใหญ่แต่หัว
มันมันบ่อมันน้อยแล้วมันบ่ใหญ่สามเดือนแล้วยังบ่ใหญ่
เอากุ้งพลอยมาปล่อยใส่คำมันหัวมันหันหัว
อุ้ยบ่ไหวน้ำแรงกว่าแท่งเบิดน้ำวันนี้ยาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
เครื่องน้ำเนาะ
อันนี้คือแล้วนี่มันซึมเดี๋ยวมามันซึมตามขอบนะได้ขอบลุ่มบนโต๊ะกำแพงข้างลุ่ม แบบขอบ ยาลิ้นน้ำไปไปน้ำพลอยใช้ไปลูกไป ปะปะปะมันเปียกโอ้ยหลายชุดเลยบ่ไหวมื้อนี้ปะปะ นี่เมื่อวานนี่ลืมซื้อกระถางมาปลูกใส่กกอันนี้นี่มันได้มีแต่หัวกักซ่าพี่น้องมันไม่มีทางใส่ นี่ นี่เขาจะชื่ออันกระถางที่ก็จะปลูกต้นไม้ฮะ เปิดใส่มือหนึ่งช่องลบสามลบมันซึมเผาจรบริเปงมัน เป็นปลาดุกบ่ใหญ่แล้วก็ขี้ข้านแล้วผู้เจ้าก็ได้ จับไปกินลายเลยเด้อเนี่ยอย่าละ เบิดนี่ก็บ่ได้เลี้ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดหัวอาหารชุดนี้ น้ำก็เริ่มอันนี้เลยได้น้ำก็ ลกแรงมาแล้วก็มันก็จากที่เคยเปิดสามสิบนาทียามฝน ยามแรงเดี๋ยวนี้ก็เช้านาทีแล้วก็ ยามแรงค่ะๆจะในแห้งสิบนาทีก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วพี่น้องก็ได้เก็บกิน ปลูกใหม่
ห่วยไว้หัวมันเอาไว้
ยังมีอยู่บ่หัว
ยังยังจังหัวเฮ้ยยังพอมีปลูกอยู่บ่ ยังมีอยู่
จะได้พักอัน
มีพอได้ปลูกอยู่ขนาดหนึ่ง
นั่งรั่วแบก
บัวแบ่งให้ว่าหันอีเบะมีแต่หัวนี่เดี๋ยวนี้ บัวแบ่งมันบ่ตึงแล้ว กินเบิด เรามากินเบิดแล้วว่าหัน ยิบเลิกๆแม่เฮ้ยเผื่อหดน้ำยันมันกลน บ่ได้เลิกบ่ยันว่ามันกลน
แค่อาหารก็พอ เด้อย่างนี้เดี๋ยวยัดอย่างเงิน
ผักเสริมกับผักเพิ่นสิเอาสุ่มเก่ากวบไว้ได้พี่น้อง กอาหารมันบ่มีอันขังเด้ มันบ่ยั้งไก่เขี่ย มันผสมขี้งัวเด้อค่ะ
ผ่านหอย ต้นต้นมันเยอะ นี้จะเหลือบานมากันโชว์นะ
<laughs> มากัดบ่เมื่อกี้ไม้ดุกดิกกัดชง ไปไปเก็บกินตกน้ำเบะว่าเห็นรถฮอนห้วยบอกบ้าเด้รถไฟเด้ แต่วิทย์คิดว่าอ้าวอีดุกดิกแล่นน้ำพ่อเขาบ่พ่อคือเมื่อฮอดเฮือนแต่หึงล่ะมันเห็นบักมุมบักดอกสามโตแล่นยำก้นรถเมื่อเที่ยงโห มาน้ำอีเบะบ่อีเบะมาหายังเด้แบบเลยอีเบะพาเก็บขี้ตก หึงหึงจังเห็นสะเบะมาแต่หาเก็บขี้ตก พัก เอาหอมเปรย์อยู่นะก็ เราเอาไก่มันเขี่ยแล้วก็ไก่ป่าแล้วนะไก่ต่อในสวนแล้วเขี่ยแล้วไม่จะเอากระสุนกวบไว้ เอาปลูกแนวอื่นมันก็เขี่ยกันละ มิวกี้ อีนางเจะเห็นยังลูกนะ บ่ลูกสบายดีจ้า มุดดินครบบ่จังหาเป็นยังนะมาพี่ไว้ มุดครบโอ้ยมุดมุดครบมือเลยได้ฮะ มุดแดงดินแดงไฟมันหลุดเจ็บๆคันๆเดี๋ยวพาปานี้ได้นี่เอ้ย โอ้ยจะไปจับยังดุมุดครบจัง โอ้ยไก่เห็ดของแม่เนี่ยขึ้นอีไก่มักง้อยเถอะนะพี่น้องตอนเช้า ตอนเช้าตอนแรงเวลามันจะกินมันขึ้นง้อยกำเนี่ย มันขึ้นมาง้อยมาซับเบิ่งแน่นี่หวานนะนี่ก็จน จากงามๆขี้ไล่เบิดพูดว่าไก่ข่วงแท้ มาง้อยมาซับจนขี้ไล่เหี่ยนแล้วก็เลื้องเขานี่ นี่แต่พิษมันเป็นใบงามๆอยู่ใบหูเสือนี่ ไปเบิ่งพอกเกลือไก่ปะ เกือบรุดเลยเด้นี่ ดินครบเพิ่นเห็นบ่ นั่งตักดินทรายอยู่ไป ไอ้ใจเกือบไปก่อนเกือบรุดเกือบซื้อใหม่ให้มึงนะ เกือบสีเหลืองเอ้ยสีเหลืองว่ะ สีเหลืองตัวนั้นมันน้อยแล้ว มันน้อยเวลามิวกี้ใส่หัวโปรตีนนี่ต้องจิกไว้อยู่เนาะ นิ้วต้องจิกไว้อยู่หมุดดินไต่เขาพูดติลูก ดินทรายพอมาให้ดินวันเอาบ่วงไปบ่วงตักดินใส่จอกไว้ คันบนหมุดกัด นั่นมันครบข่อยก็ยังคันจะคันจะ เจ็บเนาะพี่น้อง มันบริกัดดอกหมุดอันนี้มันมีไหลในก้นมัน ถ้าหมุดตัวใดมันใส่แขวแล้วมันสิบ่เจ็บกันได้พี่น้องธรรมดา แต่หมุดตัวใดแบบมีไหลนี่นะแหลมๆในก้นมันมันสิบ่จักคันบ่จักเจ็บจักอิหยังสารพัด หมุดอันนี้นะหมุดแดงดินหมุดแดงไฟนะมันสิมี ไหลแหลมๆอยู่ก้นมัน ถ้าหมุดแนวอื่นแล้วมันสิแบบ ใส่แขวครบเอาน่ะสิบ่ปานใด ส่งก็ขาดทั้งหน้าทั้งหลังเมื่อกี้ โห ใส่เกือบใส่ส่งก็ยากให้ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยากให้ใส่ หยอกดีอยู่ได้แต่ว่ามันบ่มีแนวให้เด็กน้อยลิ้นเลยเอามาให้ตักขี้ดินลิ้น กับบ่วงบ่วงสดกินนี่แหละเอามาให้เพิ่นตักลิ้น โอ้ยลมอู้อู้ อะลูกอะล้มๆขี้ดินปิวใส่ตาตัวเองแล้วค่ะ ตักลิ้นลูกมันยังจับหน้าผาก ตักลิ้น ฮ่าจกน้ำแขนเสื้อเปียกแล้วก็ไปถึงขี้ดินเลยเด้อค่ะ เท่าไร เท่าไรโตแล้วมันนี่เสื้อเพิ่นค่ะ มันเปียกแล้วก็ถ่ายให้เด้มันเย็นอากาศหนาว ลมแฮงเด้มันนี่ เกลือไก่ยามแรงพี่น้องมิวกี้ก็ขึ้นเทิงเลยจะกินนมขึ้นไปหากินนมวะนี่นี่ก็ไก่เหยียบเลยนี่ ไก่เหยียบมันหย่อย ไก่น้อยก็จอดเกดแจดมันหนาว เฮ้ยไก่น้อยยามนี่เผื่อมันใหญ่นี่บ่อยากเลือพี่น้องเลือก็ตัวหนึ่งสองตัว ลายก็เสียมสามสี่ตัว มีข้าวปลายแล้วก็ข้าวเปลือกข้าวปลายไว้ให้ไก่น้อย มีไก่ผู ไก่ผูเบาโจร เกิบมิวกี้เก็บเกิบมิวกี้ไว้ไว้ก่อน ลองอยู่ กระต้นกระโตมีแต่ขี้ดินขึ้นเทิงเฮือนเลยกระโดดใส่นมเลย จังหน่อยจังสิอาบน้ำให้เพิ่น หนาวมื้อนี้ หนาวกว่ามื้อตะเก่าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาสยางไปใส่ห้องน้ำไว้ก่อน แดดส่อง วันพอจรปลูกผัก เป่าจรเพิ่น สิเฮ็ดกระตูบน้อยในนี่ดังไฟ นี่พี่น้อง เห็ดบ่ได้หลายดอกเห็ด น้อยหลอกเดียว ดังไฟเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะ คำบัดเห็ดครัวบัด ยามใดมีเงินผู้ใดเห็ดพี่ละ เห็ดซึ่งเฮือนนั่นแหละเนาะ แต่ก็พี่แล้วฮอดเต็มซึ่งต้นนั่นผู้ใดเนาะ แต่อันนี้สิเห็ดหลอกเดียว เห็ดกระตูบน้อยๆตามบ่มีงบอะไรพี่น้อง ก็ได้ดังไปก่อน เอาผ้าอันอันน่ะขังเอา เก็บรถมิวกี้ก็ล่มละง่างอยู่บางในนี่กระป๋องซีมิวกี้ต่อได้นี่ แต่ยังหัวพี่น้องคนต่อบ่ได้จักเทื่อ คนต่อแบบนี้เนาะลายอันแบบคนต่อบ่ตรงเอียงๆแบบนี้ ลายอันมันก็คุลงก็หล่นแล้วเนาะมันก็ล่มแบบนี้เด้ พญาเพิ่นต่อลายอันเด้เพิ่นบ่ต่อตรงๆคือผู้ใหญ่บ่เป็นเด้ นี่คำบัตรได้เพิ่นต่อได้แบบนี้ก็หัวม่วนดีใจ เพิ่นต่อบ่ได้จักเทื่อสองรอบสามรอบก็ต่อบ่ได้แล้วเตะกระป๋องสีทิ่ม <laughs> ว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ใจให้เตะกระป๋องสีทิ่มพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเตะบาทหนึ่งได้เตะอีหลีแล้วเอ้ยเพิ่นว่า เพิ่นต่อบ่ได้จักเทื่อแล้วให้โมโหใส่ปองสีแล้วเตะทิ่ม บัดได้ต่อได้แล้วก็ดีใจ เก็บรถเข็นขึ้นไปไว้ก่อน รถขนาดรถแบบนี้ยังพันห้าเลยเนาะก็ค่อยสิ บ่ถามราคาเลยมื้อนะเพราะว่าฮู้อยู่มันต้องแพงอยู่แล้วขนาดอันนี้ซื้อปีที่แล้วยังพันห้าคำปีนี้ยันพันหกพันเจ็ดหรือจะคำบอกว่า รถคือมิวกี้อยากได้นะมันบังคับไปเองพี่น้องมันยังสิจักว่าสองพันกว่าบาทหรือว่าสามพันผมก็บ่จักเนาะ ขนาดอันนี้บ่ได้มีหยังแบบว่าเขาเข็นเนาะก็ยังพันห้าร้อยบาทปีกายนี่ได้ ปีนี้ยันกว่าแล้วค่อยว่า ขนาดของอย่างของอย่างอื่นก็ยังขึ้นราคาเกือบเท่าตัวเนาะ ยกขึ้นหน้าบ้านไว้พี่น้อง ผู้ตัวน่ะก็สิเป็นรถ มีแต่รถกับรถดอก แต่แต่ลมเพิ่นบางทีก็ขึ้น ตั้งแต่ขึ้นมาลิ่นแถวหน้าบ้าน บ่ได้ขึ้นไปลิ่นกลางเดินเถอะ มือไปตลาดมื้อนั้นนะแบบนี้เพิ่นก็บ่สนใจอีกได้พี่น้องแบบนี้แบบนี้ค่ะ แบบสองคันที่มีอยู่นี่ สนใจตัวพูนตัวบ่มีเขาบังคับไปพูน ตัวมันแล่นไปเองพูน โอเคพี่น้องขึ้นไปเบิ่งมิวกี้กันเนาะ ไปหาเตรียมต้มน้ำอุ่นผสมน้ำเย็นให้มิวกี้อาบก่อน พบพรคลิปหน้าเด้อ สะแพนจุดขี้เหงื่ออยู่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง